ครับ สวัสดีครับ มา ลองมือตอนเช้าๆครับ เงียบครับมันสิหมานบ่ บ่าวอิสเลยมาลองมึงครับ มื้อนี้วันที่15เมษายนครับ ว่ากันเลยสงกรานต์นี่ครับ เล่นน้ำอยู่วัดมื้อวานนี่ มื้อเช้ามาลองหาปลาไปกินมั้งครับ เลิกครับ สะดือมันครับหม่องนี้ น้ำประมาณ บ่เห็นจอมครับบ่าวอิส <coughs> 7 เมตรครับ <coughs> ในย่านนี้ก็หม่องนี้ครับลึกกว่าหมู่ครับ มีปลาตำครับ เป็นปลาแล้วเคยยินปะ ตำตึกๆอยู่ครับ เป็นปลาหรือยังครับ มันปลาแล้วต่ำนี่หยังวะ แม่มันคลองจะบอก โอ้โหของ โอ้ยมันหนาของด้วยครับ <laughs> โอ้ครับ มันยึกๆอยู่ครับ มันปลาไงครับโอ้ เสียไหนครับเฮ้อใหม่ <laughs> ยึกยึกอยู่ครับ เอายังดีครับหมานอยู่ครับหมานอยู่ โอ้ย เอาไปเขาได้ฟังครับหารอบหน้าในบ้านไหมครับ เถอะใหม่ครับติดเถอะน้อยเดียวครับ ได้อยู่ครับ สามตัวอยู่ครับ ปลาจอกหน่อยสองครับ ปลา หอยตัวหนึ่งครับปลาหนูตัวหนึ่งหมานอยู่ครับหมานอยู่หมานแหลกกับหมานอยู่ครับมื้อนี้ สามตัวอยู่ครับพอได้กินอยู่ พอ เหอะใหม่ครับโอ้ย ขอได้ฟังครับ รอบหน้าหาได้บ้านไหม จอกจอกเลยครับ ผมบ้านหมองสะดือเลยครับผม ครับโอ้ย หมานอยู่ครับ มัดแรกครับมัดแรกของประมาณ น่าจะ6 โมงนี่แหละครับบ่าวยิดมา หนาก็มันได้ล่างอยู่บ่าวยิดฟันมันได้แปลอยู่ลงมาเลย เอามาอาบน้ำนะครับคิดว่า ได้สามตัวอยู่ครับจบเจือ เฮ้ย มันหมานครับมันหมาน บ้านนี่ก็ไปเรียนสงกรานต์กับลูกโอ้ยหนาวยังครับไปเข้าสาดน้ำเอาตัวที่สองครับ หนาวยังครับโอ้ยบ้านนี้ครับเดี๋ยวปลาเนื้ออ่อนตัวหนึ่งครับ ใส่สวยครับโอ้คือตัวหน่อยเนาะ โอ้ยครับ ปลาเนื้ออ่อนตัวหนึ่งครับ ใส่สวยครับ โอ้ย แกงใส่สายบัวครับ ครับผม มันหมานครับ มันหมาน ฝากกดไลค์ กดติดตามบ่าวอิสนะครับเด้อ โอ้ย เอา สงกรานต์นี่ก็เล่นน้ำกันม่วนๆนะครับเด้อ อย่าให้เกิดอุบัติเหตุนะครับ เล่นกันโดยสุภาพนะครับเด้อ ปะแป้งกัน ว่าผมไปก็ถืกแต่น้ำแข็งครับ โอ้ย จะใส่เห็นหยังความน้ำแข็งหนาวแฮง <laughs> ครับ สวัสดีครับ